ทวิงเกิลสารณะต้องล่มจม
ตระกูลสารณะต้องล่มจมทวิงเกิลสารณะ
ทวิงเกิลสารณะต้องล่มจม
สารณะต้องล่ม
สารณะต้องล่มจม
สารณะต้องล่มจม
ทวิงเกิลสารณะ
ล่มจม
ตระกูลสารณะต้องล่มจม
ล่ม
จม
ตระกูลสารณะต้องล่มจมทุกคนอยู่ในรถนะ
ม
เดี๋ยวผมไปจัดการเอง
นี่คุณระวังด้วย
อย่าออกมาจากรถนะครับ ทุกคนหยุดพูดแล้วก็ไปได้แล้ว ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องหน้าบ้านไปจากที่นี่ซะไปสิ
ทวิงเกิลลูก
ทวิงเกิลสารณะต้องล่ม
บอกให้ไปจากที่นี่ไง
จม
ไปเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อดูสิมานั่นแล้วยังไงล่ะไปจัดการหน่อยสิฮะ
เดินหน้ามั่นมาเลยไม่หัดละอายบ้างเลยนะเราน่ะยอมรับคนแบบนี้น่ะอยู่ในชุมชนเราไม่ได้ คนหน้าขยะแขยงแบบนี้ต้องไสหัวไปอยู่ที่อื่นซะออกไปเลยไป
ใช่ใช่ใช่
คนแบบนี้น่ะน่ารังเกียจไม่น่าจะมาอยู่รวมกับพวกเราได้
นี่เดี๋ยวก่อนนะ กล้าได้ยังไงเนี่ยฮะ พวกเราน่ะเป็นคนดี แต่พวกเธอน่ะมาสร้างความวุ่นวายหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยฮะ ไปจากที่นี่เลยนะ โอ้โอ้นี่นี่อย่าแสดงละครเมื่อคืนเราดูทีวีใช่แล้วใช่ใช่เดี๋ยวนี้น่ะคนมันไม่มียางอายเอาซะเลย ใช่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 แบบนี้เนี่ยน่าไม่อาย
แต่งงานมีสามีแต่ก็ยังกลับไปนอนกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยนะ น่าไม่อายจริงๆ
ก็ฉันจะบอกให้ว่านี่แหละท่าแท้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับพวกคนรวยอย่างนั้นสินะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ยอมรับหรอกนะรับไม่ได้
นี่พอเดี๋ยวนี้แหละนะหุบปากไปเลยไป พูดว่าอะไรของพวกคุณเนี่ยทุกคนน่ะรู้จักตระกูลของพวกเราดีพวกเราเนี่ยมีชื่อเสียงที่ดีหยุดพูดจาไร้สาระซะทำไมจะต้องต่อว่าทวิงเกิลด้วยแหมคุณนายขาเราน่ะรู้จักคุณนายค่ะแต่ไม่ใช่กับผู้หญิงคนนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ถึงแม้จะเป็นสะใภ้คุณนายแต่ว่านิสัยเนี่ยไม่ดีเลยค่ะ
ก็พวกเราได้เห็นทางทีวีเรียบร้อยแล้วนะสิไม่อย่างนั้นเราคงไม่ออกมาแบบนี้โอ้พระเจ้าทำอะไรเสื่อมเสียขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไม่อาย
พวกเราทุกคนจะปล่อยไปได้ยังไงคนแบบนี้ตัวอย่างไม่ดีเอาซะเลยต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้วล่ะทุกคนใช่ไหมฮะต้องสั่งสอน
ใช่ ใช่เลยค่ะคุณพี่ค่ะ
อวดดีทำปากเก่ง ใครทำดีใครทำไม่ดีพวกคุณไม่ใช่เหรอที่ปากดีมาตลอด ทวิงเกิลตอบโต้คุณหรือเปล่าล่ะก็ไม่นะ นี่แหละนิสัยภรรยาผม ทวิงเกิลจะตอบโต้ก็ได้นะแต่เธอไม่ทำ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกคุณอายุเยอะกว่าเธอยังไงล่ะ เข้าใจไว้ด้วยนะ นี่แหละนิสัยภรรยาผม
โอ้โหจ้าพ่อหนุ่มมันไม่เกี่ยวหรอกนะ ฉันว่าเมียเธอน่ะพูดไม่ออกมากกว่าทำชั่วเอาไว้เยอะแบบนั้นน่ะ แล้วเมียเธอจะมีหน้าที่ไหนมาพูดอะไรกับชาวบ้านเขา
หน้าไม่อายจริงๆ
งั้นเหรอ มีแต่คนที่ผิดเท่านั้นแหละที่จะแก้ตัวทวิงเกิลไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นก็เลยไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วพวกคุณล่ะ ฮะพวกคุณเป็นใครทำไมต้องอธิบายให้พวกคุณฟัง นี่คือครอบครัวเรามันคือเรื่องในครอบครัว ผมเป็นสามีเธอผมเชื่อใจเธอ ทวิงเกิลไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น แค่นั้นแหละง่ายๆมาก พวกคุณอยากรังแกคนอื่นเหรอ ผู้หญิงต้องทำอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้เรียบร้อยไว้ก่อนเหรอ ผู้หญิงต้องทำผิดผู้หญิงไปยั่วผู้ชายเพราะพวกคุณคิดแบบนั้นไงแต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วพระเจ้ารู้ว่าใครเป็นใครใครทำอะไรผิด พวกคุณไม่เข้าใจหรอกพวกคุณน่ะรังแกคนอื่นเพราะว่าอ่อนแอกว่าเท่านั้นล่ะ เมื่อไหร่กันที่พวกคุณจะเปลี่ยนได้ ถ้าเป็นลูกสาวพวกป้าล่ะพวกป้าจะทำแบบนี้หรือเปล่าจะพูดกับลูกสาวตัวเองแบบนี้หรือเปล่า
เอ้ย
ถ้าเป็นคนอื่นมาว่าลูกสาวบ้าแบบนี้จะรู้สึกยังไงล่ะ
แต่เป็นลูกสาวฉันแล้วก็ฉันฟาดนายไม่ยั้งแน่ จะจะปาหินให้ตายเลยใช่แล้วหญิงแบบนี้เป็นตัวอย่างไม่ดี จัดการเลยใช่เลยจัดการเอาเลย
อ่ะลุยเลยพวกเรา อุ๊ยตายแล้วโอ้ อุ๊ยไม่เนอะ
เฮ้ย
โอ้ตายแล้วเอาสลายต่อลูกเรา
นี่
เฮ้ย
โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
อ้อ
เฮ้ย
อ้ออ้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ ทวิงเคิล
หืม
เฮ้ย เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย อ้าอ้า
เฮ้ย
อ้า อ้าเฮ้ย
ลูกจ๊ะโอเคไหม
นายโอเคไหม
โอเคหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ
แม่ต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆเราต้องหาให้เจอ ไม่ว่าแม่จะอยู่ไหน ผมต้องหาแม่ให้เจอ และแม่จะต้องมาขอโทษทวิงเกิล
ฉันขอโทษนะกุล
ทวิงเกิลอย่าเพิ่งพูดอะไรนะไม่ต้องคิดมากดื่มน้ำก่อน
แต่ว่ากุล
ทวิงเกิล ฟังให้ดีนะ อะไรที่สำคัญมากกว่ากัน ฉัน หรือว่าขี้ปากชาวบ้านพวกนั้น ฉันอยู่ข้างเธอนะ ตลอดเวลา ไม่ต้องคิดมากนะ
ทั้งสองคนน่ะควรจะออกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันสักหน่อยนะ ไปผ่อนคลายความตึงเครียดที่เราเจอกันมาจะได้มีเวลาไปพักผ่อนร่วมกันด้วยยังไงล่ะ
เบเบ้ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คุณทั้งสองคนไปพักผ่อนเถอะนะ เดี๋ยวแม่จะจองตั๋วให้เองโอเคไหม
แม่ผมไม่คิดว่าการหนีเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราต้องอยู่ที่นี่ เราต้องอยู่เพื่อจัดการสถานการณ์ก่อนนะครับ เราก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าป้าอนิตากับยุพราชจะไม่ตามเราไป
แต่ว่าเราเองก็ยืนยันไม่ได้เหมือนกันว่าอนิตากับยุพราชเนี่ยเขาวางแผนจะทำอะไรอีกกุลจ๊ะขืนพวกหลานอยู่ที่นี่น่ะก็มีแต่ความตึงเครียดกันเปล่าๆนะ ดูสภาพของทวิงเกิลสิทวิงเกิลน่ะต้องการการพักผ่อนนะ
นี่เบเบ้คิดว่าทวิงเกิลอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอครับ อย่าเพิ่งประมาทยาย drama queen นี่นะ คอยดูได้เลยเดี๋ยวทวิงเกิลก็ต้องหายดีแน่นอน ผมมั่นใจนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับมาโวยวายได้เอง
ป้ารู้จ้าป้าน่ะรู้ว่าทวิงเกิลน่ะแกร่งแค่ไหนแต่ว่ากุลจ้าจะให้ทวิงเกิลน่ะรับศึกกับอนิตาอย่างเดียวไม่ได้หรอก
มันก็จริงนะ ลูกจะวางใจอนิตาไม่ได้เด็ดขาดเลย ยายนั่นน่ะทำได้ทุกอย่างถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่แล้วก็จะหาโอกาสสร้างเรื่องอีกแน่นอน
ทำงานแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้งั้นเหรอหลายคนเรียกแกว่าเป็นคนไร้ประโยชน์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงไม่มีประโยชน์จริงๆด้วย
นี่แม่ ไม่ต้องพูดอะไรแบบนั้นหรอกนะ ยุพราชลูกแม่ต่างหากที่ไร้ประโยชน์ ทำไมอยู่ดีๆทำตัวเป็นคนดีขึ้นมาแบบนี้แล้วผมวางแผนไว้ทุกอย่างแล้ว แต่ว่ายุพราชกับกุลกลับทำร้ายคนของผมจนต้องเข้าโรงพยาบาลหมดแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเพราะยุพราชเนี่ยเล่าแม่ ไม่เห็นหรือไง ฟังผมให้ดี ดูแลลูกแม่ให้ดีเถอะ มันน่ะบ้าไปแล้ว มันไปเป็นบริการให้สองคนนั้นซะแล้ว และตอนนี้เนี่ยผมก็ทำงานยากขึ้นกับเพราะยุพราชเนี่ยละ
หุบปากเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว กุลกับทวิงเกิลน่ะไม่มีทางแยกจากกัน ถ้าเราไม่หาทางอื่นที่จะจัดการพวกมัน
แม่ขอละ เมื่อไรที่แม่พยายามจะหาแผนหรือว่าอะไรใหม่ๆผมบอกเลยว่าผมเนี่ยใจหายตลอดเวลาเลยล่ะ
แกนี่พูดมากนะอยากได้เงินหรือเปล่าล่ะถ้าอยากได้ก็ทำตามแผนซะ
ทั้งสองคนไปเที่ยวกันซะเถอะนะ คิดถึงตัวเองหน่อยสิกุล
ได้ครับ ถ้าหากว่าแม่ต้องการแบบนั้น งั้นเราจะไปพักผ่อนกัน
ดีมากจ้ะแบบนั้นน่ะดีแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรให้กินนะ
จะได้ไปเอายามาให้ทวิงเกิลด้วย
แม่อยู่ไหน ฟังนะ แก แกจะพูดออกมาหรือเปล่า หรือว่าจะให้ฉันเค้นจากปากแก อืม ฟังนะ นั่นแม่แกนะยุพราชและแก แกก็ต้องรู้สิว่าแม่แก อยู่ที่ไหนและฉันจะไม่รู้ได้ยังไงกันเล่า ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะนะ ว่าแม่แกอยู่ที่ไหนกันฮะอยู่ไหนล่ะ อย่ามาทำเป็นแสดงละคร แกไปเจอแม่บ่อยทำไม แกไปรับเงินจากแม่ฉันทำไม ตอบฉันมาซะ นี่ฟังนะ ฉันบอกแล้วนะว่าฉันไม่ได้สนใจแม่เลย เพราะแม่แกมันขี้โมโห และฉันเนี่ย ไม่อยากยุ่งกับแม่แก แล้วก็เงินหรอกนะ ฉันมีเงินมากพอ ฉันว่าจะพูดชัดเจนแล้วนะ ว่าฉันก็มีสิทธิ์ในเงินของพ่อเหมือนกัน แต่ว่าแกเนี่ยตัดสินใจ ที่จะทำดีขึ้นมา จะทำอะไรก็ทำไปมันเรื่องของแกอยู่แล้วแต่ว่าฉันแค่ต้องการเงินแกไม่เข้าใจง่ายๆเลยสินะ ก็ได้ ฉันเนี่ย จะอธิบายให้แกฟัง เพราะว่าฉัน หลังจากนี้ไป ฉันจะคอย จับตาดูแก ทุกก้าวเลย และถ้าฉัน จับแกได้เมื่อไรแล้วก็ แกตายแน่ ฉันไม่ปล่อยแกแน่ ทวิงเกิลเดี๋ยวก่อน
ยุพราชนายเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงกันนะ
ที่จริงแล้ว ทวิงเกิลฟังฉันก่อนนะ คือ หลังจากเมื่อคืนนี้ เราก็รู้สึกแปลกๆกัน แต่ว่าเชื่อฉัน เมื่อคืน เราไม่ได้มีอะไรกันเลย เชื่อฉัน ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว ฉันไม่ได้แตะต้องเธอด้วยแล้วมันเป็นการเข้าใจผิด ทวิงเกิลฉันรู้ว่าเธอเป็นคนอ่อนไหว เธอน่ะหัวเสียจากเรื่องเมื่อคืนแต่เธอคิดว่าตัวเองผิด แต่อย่าโทษตัวเองเลยนะทวิงเกิล ฉันรู้ ว่าฉันเคยพยายามที่จะข่มขืนเธอมาก่อนนะและ และฉันก็รู้สึกแย่ด้วย แต่ว่าเมื่อคืนฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันขอละทวิงเกิล ให้อภัยฉันด้วยนะ ได้โปรดละทวิงเกิล สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันเป็นเพราะแม่ฉัน แต่ว่า ฉันสาบานเลยว่า ฉันจะพาแม่กลับมาให้ได้ จะพาแม่กลับมาเพื่อขอโทษเธอ แล้วมาสารภาพผิดให้ได้เลย ฉันรับปากเลยนะทวิงเกิล ฉันขอละ ฉันสัญญา และขอให้เธอลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะเพราะเรื่องเมื่อคืนมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
ยุพราชฉันไม่เข้าใจเลยเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ทวิงเกิล เออ ฉันขอโทษ ทวิงเกิล ถ้าเธอไม่เชื่อใจฉันแล้วก็ เธอก็เชื่อใจตัวเองหน่อยได้ไหม ครอบครัวเธอป้าลีลาหรือว่ากุลเบเบ้ก็อยู่ข้างเธอ และเธอก็เธอไม่ต้องกลัวอะไรเลย ขอละทวิงเกิล เชื่อฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องขึ้น แบบเมื่อวานนี้อีกแน่นอนเชื่อฉัน ได้โปรด
นี่แกมาอีกแล้วเหรอ แกมีปัญหาอะไรนักหนายพราช แกฟังไว้ให้ดีนะเลิกมายุ่งกับเมียฉันได้แล้ว ถ้าฉันเห็นแกเข้าห้องเมียฉันมาอีกแล้วก็ ฉันจะไปขอหมายศาล ฉันจะไปแจ้งตำรวจ รับรองได้เลยว่าแกได้เข้าคุกของจริงแน่นอน เข้าใจไหม
กุณนายเข้าใจผิดแล้วล่ะอย่าโกรธเขาเลยนะ ยุพราชเข้ามาที่นี่เพื่อจะขอโทษต่างหากล่ะ
นี่ฟังนะ ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อหาเรื่องฉันมาเพื่อขอโทษ ฉันมาเพื่อขอโทษก็แค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้ นายพาทวิงเกิลไปเถอะ ไปได้แล้ว
แกเลิกพูดมากได้แล้ว ฉันขอโทษนะทวิงเกิล ฉันพยายามแล้วแต่ฉันทำให้เธอกลับมายิ้มไม่ได้ ตอนนี้เธอคงเครียดมาก ฉันรู้สึกหมดหนทางจริงๆฉันว่าเบเบ้พูดถูกนะ เราต้องไปพักผ่อนกันหน่อยดีกว่า ไปเที่ยวกัน จะได้ลืมเรื่องป้าอนิตาไปซะ
หมายความว่าไงหาแม่ไม่เจอ แม่จะหายไปไหนได้ยังไงกัน โรงแรมเกสต์เฮาส์บ้านไร่ เช็คให้หมดเลย ถามเพื่อนธุรกิจทุกคนสืบมาให้ได้ด้วย เข้าใจไหม